Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับอันนี้ก็วันนี้เราก็จะพบกับกิจกรรม flexibility หรือว่าความอ่อนตัวนะครับความอ่อนตัวเนี่ยหลายท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจำเป็นกับเราด้วยเหรอส่วนใหญ่เราก็คงต้องเน้นหัวใจนะตัวกล้ามเนื้อนะครับจริงๆแล้วความอ่อนตัวดูเหมือนไม่สำคัญนะครับแต่ถามว่าถ้าเราเหนื่อยเราออกกำลังกายแบบเหนื่อยมากๆกล้ามเนื้อมีการตึงตัวอยู่มากๆนะครับ นะวันต่อไปหรือสัปดาห์ต่อไปที่เราจะมาออกกำลังกายเราก็คงไม่สนุกสนานละกล้ามเนื้อโอ้โหเคลื่อนที่ยากมากเมื่อยมากเลยเพราะงั้นตัวที่หนึ่งตัวที่จะสามารถช่วยได้ก็คือเรื่องของความอ่อนตัวครับถ้าเรามีการฝึกอยู่ตลอดเวลาฮะให้มีการลดอาการตึงของกล้ามเนื้อเพราะงั้นเวลาที่เรามาออกกำลังกายหรือเราทำกิจกรรมอะไรครับมันก็จะทำให้เรามีความสนุกนะครับไม่เมื่อยง่ายไม่เหนื่อยง่ายนะครับแล้วก็เวลาที่เราเหนื่อยหรือเมื่อยตึงของกล้ามเนื้อก็จะมีการคืนสภาพได้เร็วขึ้นนะครับเพราะงั้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ควรพลาดไม่ได้นะครับส่วนเรื่องของความบ่อยล่ะครับความบ่อยก็ควรต้องออกกำลังกายจริงๆแล้วในเรื่องของความอ่อนตัวเนี่ยนะครับเราสามารถออกกำลังกายได้มากเท่าที่มากได้เลยนะครับเราอาจจะ 3-4 วันหรือว่า5วันก็ได้อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าในสภาวะร่างกายของเรามีการตึงตัวมีความเมื่อยของกล้ามเนื้อหรือว่าเราออกกำลังกายมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เพิ่มตัวนี้ให้ตาม ขอบเขตหรือว่าปริมาณของที่เราออกกำลังกายหรือว่าใช้งานกล้ามเนื้อนะครับมันก็จะช่วยเรื่องของการพัฒนาเรื่องของตัวกล้ามเนื้อรวมไปถึงในเรื่องของระบบหัวใจด้วยแล้วก็อีกอันนึง ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยครับก็คือลดอาการบาดเจ็บเพราะเมื่อไหร่ที่กล้ามเนื้อเราตึงมากๆตึงมากๆใช่ไหมโอกาสการเกิดการบาดเจ็บก็จะเริ่มมากขึ้นนะมันไม่ใช่แค่ทำงานไม่สะดวกนะครับมันจะส่งผลในเรื่องการเกิดการบาดเจ็บด้วยนะครับ ความหนักในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับเราจะดูได้จากอะไรครับจริงๆแล้วเวลาที่เรายืดเนี่ยก็ง่ายๆนะครับเวลาที่เราทำมันเหมือนกับถ้าตัวเราแข็งเราก้มแตะปลายเท้าไม่ได้เราก็จะพยายามมากขึ้นหรือบางท่านพอรู้สึกว่าตึงแล้วก็กลับขึ้นมาเลยอย่างนี้ยังไม่ใช่ครับเราอาจจะให้รู้สึกตึงนิดนึงแล้วค้างไอ้ตรงจุดที่ตึงนั้นไว้หน่อยนึงแต่ไม่ใช่ถึงกับลักษณะที่ตึงที่แบบฉีกขาดนะครับงั้นตัวนี้ก็คือให้เหมือนกับลดอาการนะครับแต่มันต้องเป็นไปได้อยู่แล้วครับที่เวลาที่เราทำต้องมีความรู้สึกว่าตึงนะครับตึงแบบโดนยืดนะครับแต่ไม่ใช่ตึงแบบเจ็บปวดทรมานนะครับงั้นตรงนี้ก็ทำเท่าที่ได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องควรเลยครับก็คือเรื่องการหายใจนะครับเวลาที่เราทำช้าๆหรือว่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยบางทีหลายๆท่านมักจะเผลอกั้นหายใจนะครับเราอาจจะต้องคุมการหายใจตรงไหนที่เราตึงมากเราก็ต้องยิ่งพยายามหายใจให้มากขึ้นผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้มากขึ้นมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าทำงานหรือว่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นนะครับข้อควรระวังนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปคล้ายกับกิจกรรมอันอื่นเลยครับเพียงแต่ว่าในความอ่อนตัวเนี่ยเนื่องจากว่าทุกคนไม่ค่อยทำแล้วก็กล้ามเนื้อเรามักจะมีการทำงานซ้ำกันอยู่ตลอดเวลาคุณอยู่ในท่านานๆนั่งนานๆยืนนานๆเพราะงั้นมันก็เลยมีการตึงตัวของกล้ามเนื้อมากเวลาที่เราทำเราก็เลยรู้สึกว่าทำยากทำลำบากนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราอาจจะถ้าเราทำบ่อยๆขึ้นพวกนี้ก็จะง่ายนะครับก็จะเหมือนกับเวลาที่เราออกกำลังกายประเภทอื่นเลยครับพอคุ้นเคยแล้วคราวนี้ก็จะสบายแล้วเวลาที่เราทำตอนหลังๆก็จะง่ายขึ้นนะครับงั้น ทิ้งไม่ได้นะครับความอ่อนตัวว่าแล้วเรามาออกกำลังกายกันครับ flexibility ครับมาเลย ครับวันนี้เราจะมายืดเหยียดกล้ามเนื้อกันนะครับก็เริ่มจากคอเลยนะครับโอเคครับยืนตัวตรงครับ นะครับก้มศีรษะลงนะครับ เหยียดยืดขึ้นนะครับช้าๆนะครับ ก้มลงครับงอ เหยียดยืดขึ้น นะครับ เหยียดยืดขึ้นนะครับหายใจก็ให้เป็นธรรมชาตินะครับไม่ต้องกั้นหายใจ ครับอีกสัก2ครั้ง ครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับคราวนี้เราค่อยๆหันไปด้านข้างนะครับให้คางหาไหล่ นะครับสลับข้าง นะครับเหมือนพยายามจะให้คางไปหาไหล่ นะครับช้าๆ นะครับค่อยๆเหยียดยืดไปช้าๆ ครับขอ2รอบครับ ยืด นี่นะครับเรางอศีรษะลง นะครับ เหมือนจะหาไหล่นะครับช้าๆครับสลับข้าง นะครับให้รู้สึกว่า คอเราโดนยืดเหยียดอยู่นะครับ จะเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับที่เรางอไปนะครับ ช้าๆครับ โอเคครับ2รอบ คราวนี้ครับเราค่อยๆยกไหล่ขึ้นครับหมุนไปข้างหลังนะครับมือนะครับประคองแตะที่หัวไหล่ นะครับ ดึง นะครับหลังมือให้มาชิดกันศอกตั้งตรงนะครับแล้วลดลงนะครับลองใหม่ครับหลังมือให้ชิดกันศอกเหยียดยืดตั้งตรงแล้วลดลง ครับ กางศอกขึ้นนะครับดีครับ หายใจเหมือนเดิมนะครับสลับหายใจเข้าสลับหายใจออกนะครับ ค่อยๆเหยียดยืดขึ้นนะครับดึง แล้วก็ลงนะครับขึ้น นะครับแล้วก็ลง นะครับขึ้น ลง นะครับขึ้น ลงอีกสักสองรอบครับ ขึ้น ลง รอบหนึ่ง ลงนะครับคราวนี้เราหุบนะครับข้อศอกเข้าหากันมาด้านหน้านะครับแล้วก็เปิดกลางออกนะครับช้าๆนะครับ หุบ เปิดกลางออก นะครับหุบเข้าหากันนะครับเปิดกลางออก นะครับช้าๆครับ มือยังคงแตะอยู่ที่หัวไหล่อยู่นะครับ หายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออกยาวๆนะครับศอกเข้าหากัน นะครับเปิดกลางออก นะครับศอกเข้าหากันเปิดกลางออก นะครับอีกสองรอบครับ คราวนี้เราค่อยๆ นะครับหมุนนะครับไหล่ไปด้านหน้า ครับสองรอบครับ หมุนกลับไปด้านหลังครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนใช้ข้อศอกเขียนนะครับเป็นวงกลม นะครับสองรอบครับ แล้วก็ให้เหยียดแขนยืดออกไปนะครับคราวนี้หมุนนะครับเป็นวงกลมนะครับแขนให้อยู่ระดับเดียวกับหัวไหล่นะครับ พยายามแขนเหยียดยืดครับ แล้วก็ค่อยหมุนกลับครับ ย้อนกลับ สองรอบ รอบหนึ่งครับคราวนี้เราแขนนะครับมาไขว้กันด้านหน้านะครับ ไขว้สลับบนล่างนะครับสลับบนล่างกลางออกสลับบนล่างกลางออก บนล่างกลางออก บนล่างกลางออกดีครับ สองรอบ นะครับคราวนี้เปิดไหล่ขึ้นนะครับสลับอีกข้างหนึ่งลงอีกข้างหนึ่งขึ้นนะครับเหยียดยืดให้สุดครับแขนเหมือนเราเหยียดยืดออกไป นะครับ สองรอบนะครับ รอบหนึ่ง มือนะครับมาแตะท้ายทอย นะครับเหยียดยืดนะครับดันข้อศอกไปข้างหลังยืดอก นะครับผ่อนกลับมานะครับสลับเหยียดยืด กลับมานะครับเหยียดยืด กลับมา เหยียดยืด กลับมา เหยียดยืด กลับมาสองรอบครับ อีกรอบหนึ่ง ดีครับตอนนี้แขนเราเหยียดยืดมาด้านหน้าครับ โอเคมือไขว้นะครับหงายมือเข้าหากันเหยียดแขนยืดขึ้นนะครับให้แขนอยู่แนวเดียวกับหูนะครับลดลงนะครับลองใหม่ครับ ขึ้นนะครับไขว้หงายมือเข้าหากัน เหยียดยืดนะครับลด นะครับหมุน มา ขึ้นเหยียดยืด นะครับ ยืดให้สุดนะครับลงหมุนหนึ่งครั้งดีครับ ลองใหม่ครับ ช้าๆ เหยียดยืด นะครับลง นะครับหมุนขอสองเที่ยวครับ เหยียดยืดนะครับ ลง หมุนอีกเที่ยวหนึ่ง เหยียดยืด ลง หมุน คราวนี้แขนสองข้างครับเหยียดยืดข้างหนึ่งยืดขึ้นอีกข้างหนึ่งลดลงนะครับให้รู้สึกว่ามีคนดึงแขนเราทั้งสองข้างออกไป นะครับพยายามเหยียดยืดไปให้มากที่สุด สลับข้าง นะครับเหยียดยืดให้มากที่สุด นะครับสลับข้าง นะครับเหยียดยืดให้มากที่สุด สลับข้าง นะครับเหมือนมีคนดึงแขนเราไปครับ เหยียดยืดสลับ ยืดสลับ ยืดนะครับ ขออีกสองรอบนะครับ ขออีกรอบหนึ่ง โอเคครับ อันนี้ตัวขานะครับค่อยๆยกนะครับขาขึ้นนะครับดึงเข่าเข้าหาอก ค้างไว้นิดนึง นะครับหลังจากนั้นลดมือลงจับที่ข้อเท้านะครับ ลดเข่าลงให้เข่าชี้ลงตรง นะครับสลับครับขึ้นมาใหม่ ดึงเข่าเข้าหาอกครับ มือจับข้อเท้า เข่าชี้ลงนะครับไล่สลับใหม่นะครับ ในท่านี้ก็อาจจะหาบางท่านที่ไม่สะดวกนะครับหาเก้าอี้หรือว่าหากำแพงนะครับประคองได้นะครับ ยืดมาดึง นะครับจับ ขออีกสองครั้งครับ ขออีกหนึ่งรอบ แล้วก็สลับข้างเหมือนเดิมนะครับจับ นะครับดึง นะครับเราอาจจะทรงตัวนะครับด้วยการใช้ประคองที่เก้าอี้หรือกำแพงได้นะครับ ไล่ ดึงขึ้น นะครับสลับ ดึงขึ้น สลับ ดึงขึ้น สลับ นะครับดึงขึ้น สลับ ดึงขึ้น สลับ ดึงขึ้น สลับขออีกสองครั้งครับ ดึงขึ้น สลับ ครั้งหนึ่งดึงขึ้น สลับ โอเคครับลดเท้าลงอันนี้เรา ส้นเท้าวางที่พื้นนะครับค่อยๆก้มแตะเท้า แล้วสลับข้างนะครับ ก้มแตะ สลับข้าง นะครับก้มเหยียดยืดแตะ สลับข้างเวลาที่แตะก็คือ ขาที่เราเหยียดพยายามให้เข่าเหยียดยืดนะครับไม่งอนะครับ มือพยายามเหยียดยืดให้ถึงปลายเท้านะครับ โน้มตัวลงนะครับช้าๆสลับ นะครับอีกสักสองรอบ อีกรอบหนึ่งครับ อันนี้เราเปลี่ยนนะครับมือสลับข้างกับเท้านะครับพยายามเหยียดยืดหาปลายเท้าด้านนอกนะครับเหยียดยืดแตะหาปลายเท้าด้านนอก เหยียดยืดแตะหาปลายเท้าด้านนอก เหยียดยืดแตะหาปลายเท้าด้านนอก นะครับ สองรอบครับ รอบหนึ่ง โอเคครับแยกเท้านะครับเท้าออกแขนเหยียดยืด ดึงค้างไว้นะครับเหยียดขาตึงกลับมาครับงอเข่าเหยียดยืด นะครับเหยียดขาตึง ครับไล่สลับเหยียด ขาตึง ไล่สลับเหยียด พยายามมองขึ้นด้านบนนะครับ ตามแขนที่เราเหยียด สองรอบครับ อีกรอบหนึ่ง แล้วเราสลับข้างนะครับเหมือนเดิมนะครับ พยายามนะครับย่อลงนะครับเหยียดยืดนะครับย่อ นะครับเหยียดยืด นะครับย่อเหยียดยืด ย่อเหยียดยืด ย่อ เหยียดยืด ย่อเหยียดยืด ย่อเหยียดยืด นะครับ ช้าๆ นะครับสองเที่ยว โอเคครับ หันหน้ามาแขนเหยียดยืดพับตัวเหยียดยืดหน้าท้องเหยียดแขนนะครับ พับตัวเหยียดยืดหน้าท้องเหยียดแขน ช้าๆ สองเที่ยวครับ เที่ยวเดียว โอเคครับค่อยๆทิ้งตัวลงมานั่ง ครับ แล้วก็ค่อยๆทิ้งตัวลงนอนครับ นะครับดึงเข่าข้างหนึ่งเข้าหาอกอีกข้างหนึ่งเหยียดยืดครับ พร้อมยืดขาขึ้น สลับงอนะครับดึงเข้าหาอก เหยียดยืด นะครับ งอสลับ ดึงเข้าหาอก หลังพยายามให้ชิดพื้นนะครับ ยืด นะครับดึงเข่า เหยียดยืดอีกสักสองครั้งครับ ครั้งหนึ่ง ดีครับคราวนี้ค่อยๆดึงเข่านะครับให้ ขวางตัวไปนะครับโดยให้ไหล่สองข้างชิดพื้นหน้าหันตรงข้ามเข่าที่เราดึงไป นะครับ สลับกลับมานะครับลองใหม่ครับ ดึง เหยียดยืด สลับกลับมา ดึงนะครับเหยียดยืด สลับกลับมานะครับขอสองเที่ยวดึง เหยียดยืด สลับกลับมานะครับอีกเที่ยวหนึ่ง ดึงเหยียดยืด สลับกลับมา โอเคครับค่อยๆเหยียดขาไปนะครับสลับเท้านะครับอีกข้างหนึ่งครับดึงเข่าเข้าหาอก เหยียดยืด นะครับดึงเข่าเข้าหาอก นะครับเหยียดยืด ดึงเข่าเข้าหาอกเหยียดยืด นะครับ ดึงเข่าเข้าหาอกเหยียดยืด นะครับค่อยๆดึงครับดึง นะครับเหยียดยืดอีกสัก2เที่ยวนะครับ ดึง เหยียดยืด อีก1เที่ยว ดึง นะครับเหยียดยืดนะครับ ค่อยๆดึงเข่าลงนะครับมาด้านตรงข้าม ไหล่สองข้างพยายามให้ชิดพื้น ดึงกลับครับ ช้าๆนะครับ สลับ ลงมาใหม่ กลับ ช้าๆสลับลง กลับ สลับลง กลับ อีก2เที่ยวนะครับ สลับ ลง กลับ เที่ยวเดียวสลับ กลับ โอเคครับคราวนี้ชันเข่าสองข้างขึ้นครับ เท้าวาง นะครับแขนกลางออกครับพลิกเข่าลงด้านข้าง ไล่สลับครับเปลี่ยนข้างนะครับช้าๆสลับ สลับ สลับ นะครับอีก2รอบนะครับช้าๆ ไหล่สองข้างพยายามให้ชิดพื้นตลอดสลับ สลับ นะครับรอบสุดท้าย ครับสลับ นะครับคราวนี้เรารวบฝ่าเท้าสองข้างชิดกันนะครับมือประคองที่ค่อยๆเปิดเท้าออกเปิดเข่าลงนะครับ ไล่สลับครับดันเข้ามาชิด ครับลองใหม่ครับช้าๆเปิด ดันชิด นะครับ เปิด ดันชิดนะครับอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ เปิด นะครับดันชิด คราวนี้ค่อยๆเหยียดยืดเท้าสองข้างออกไปนะครับ มือสองข้างพยายามวางไว้ข้างลำตัวครับค่อยๆดึงเท้าขึ้นนะครับ ยกเหยียดยืดมือประคองนะครับ ให้ปลายเท้าชี้ออกไปนะครับกระดกปลายเท้าขึ้นช้าๆชี้ออกไปนะครับกระดกปลายเท้าขึ้นช้าๆนะครับชี้ออกไป กระดก ชี้ นะครับกระดก ชี้ กระดกสักสองเที่ยวครับ ชี้ กระดก เที่ยวหนึ่ง โอเคครับลดเท้าสลับข้างนะครับช้าๆมือประคอง นะครับชี้เท้า กระดกเท้า นะครับชี้เท้าออกไป กระดกเท้า ชี้เท้าออกไป กระดกเท้า ชี้เท้าไป กระดกเท้า ชี้เท้าไป กระดกเท้า ชี้เท้าไปสองเที่ยวครับกระดกเท้า ชี้เท้าไปเที่ยวหนึ่งกระดกเท้า ชี้เท้าไป ค่อยๆลด เท้าลงนะครับแขนสองข้างครับยกขึ้นครับ เหยียดยืดแขนนะครับเหยียดยืดตัวเหยียดยืดขา นะครับพร้อมหายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออกยาวๆนะครับอีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้าลึกๆสลับหายใจออกยาวๆคราวนี้เราเพิ่มนะครับหายใจเข้าลึกๆแขนเหยียดยืดตัวเหยียดยืด หายใจออกครับค่อยๆลดมือมาข้างลำตัว นะครับยกขึ้นหายใจเข้า หายใจออก ข้างลำตัว หายใจเข้า หายใจออกข้างลำตัวอีกครั้งหนึ่งครับหายใจเข้า หายใจออกข้างลำตัว โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้นะครับ
Audio Jungle.